สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตักจะมาพูดถึงเรื่องคนท้องกับบุหรี่มือสอง หรือว่าคนท้องอยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่ค่ะ จะเสี่ยงอะไรบ้างมาดูกันนะคะ คุณแม่ที่อยู่ใกล้กับคนสูบบุหรี่หรือคุณพ่อหรือคนในครอบครัวสูบบุหรี่นะคะ อาจเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลูกในท้องเนี่ยสมองช้าหรือพิการได้ ส่วนคุณแม่ตั้งครรภ์น่ะก็มีโอกาสแท้งและคลอดลูกก่อนกำหนดค่ะโดยเฉพาะควันบุหรี่มือสอง ซึ่งก็คือควันบุหรี่จากผู้ที่สูบพ่นออกมา รวมถึงควันที่เกิดจากการเผาไหม้บุหรี่ในระยะเวลาสั้นๆค่ะ เมื่อคุณแม่สูดดมควันบุหรี่เข้าไป ควันจะไหลเข้าสู่รก ทำให้ลูกน้อยได้รับควันบุหรี่ไปเต็มๆค่ะ ความรุนแรงของควันบุหรี่มือสองเป็นอันตรายต่อคนท้องและเด็กในครรภ์เป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งกรมอนามัยเนี่ยเขาได้ระบุถึงความอันตรายของบุหรี่เอาไว้ว่าเป็นเหมือนเพชฌฆาตเงียบ สามารถทำร้ายผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับคนที่สูบบุหรี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์หรือแม้แต่ผู้ใหญ่ที่สูดดมควันบุหรี่เป็นเวลานานนะคะ เมื่อคนไม่สูบบุหรี่ได้รับควันบุหรี่มือสองก็เท่ากับว่าได้สูดดมสารก่อมะเร็งเข้าสู่ร่างกายเช่นเดียวกับผู้สูบค่ะ นอกจากนี้ยังเกิดอาการเสี่ยงต่างๆมากมายเลยนะคะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ หอบหืด เนื่องจากควันบุหรี่มีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของผู้สูดควันเข้าไปโดยตรง อาจทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และเสี่ยงต่อโรคหอบหืดได้ค่ะ นอกจากนี้ในคนที่เป็นโรคหอบหืดเดิมอยู่แล้วก็อาจจะมีอาการกำเริบจากการสูดควันบุหรี่เข้าไปค่ะ สอง เสี่ยงเป็นโรคมะเร็งปอดสองเท่าค่ะ ผู้ที่ได้รับควันบุหรี่กลับเสี่ยงต่อมะเร็งปอดมากกว่าคนสูบถึงสองเท่า เนื่องจากผู้สูบจะได้รับควันบุหรี่เพียงส่วนหนึ่งของควันที่พ่นออกมาเท่านั้น แต่ผู้ที่อยู่รอบข้างกลับได้รับควันบุหรี่เข้าไปเต็มๆค่ะ ดังนั้นแนะนำให้คุณแม่หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กับคนที่สูบบุหรี่จะดีที่สุดค่ะ สาม เสี่ยงต่อการแท้งหรือคลอดลูกก่อนกำหนด เมื่อคุณแม่ได้รับควันบุหรี่เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง จะมีโอกาสเกิดโรคแทรกซ้อนในระหว่างตั้งครรภ์และการคลอดบุตรได้ โดยเฉพาะอาจมีอาการครรภ์เป็นพิษ แท้งคลอดก่อนกำหนด และเกิดอาการไหลตายในเด็กสูงขึ้นค่ะ ควันบุหรี่อันตรายสำหรับลูกในท้องอย่างไรนะคะ หนึ่งค่ะ ลูกเสี่ยงเป็นเด็กพิการแต่กำเนิด หากคุณแม่ได้รับควันบุหรี่ในปริมาณที่มาก หรือเป็นประจำทุกวัน อาจเกิดอันตรายต่อทารกในครรภ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นภาวะเด็กไม่สมบูรณ์ เด็กพิการตั้งแต่กำเนิด ดังนั้นผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์จึงไม่ควรอยู่ในที่ที่มีควันบุหรี่ และตัวผู้สูบบุหรี่เอง ก็ควรหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ใกล้คนท้องด้วยค่ะ สองนะคะ ทำให้เด็กมีพัฒนาการทางสมองช้า ควันบุหรี่จะทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ช้าลงจากเด็กปกติถึงสองเท่า ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาการทางด้านร่างกายหรือด้านสมองก็ตามนะคะ และอาจมีความผิดปกติของระบบประสาท ระบบความจำ และยังเสี่ยงต่อการพิการด้านสมองอีกด้วยค่ะ สาม ทำให้เด็กน้ำหนักตัวน้อยกว่าเด็กแรกเกิดปกติค่ะ เมื่อลูกน้อยของคุณแม่คลอดออกมาจะมีน้ำหนักตัวน้อยกว่าเด็กแรกคลอดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย กรัม ความยาวเส้นรอบศีรษะและในช่วงไหล่มักสั้นกว่าเด็กปกติ และอาจจะมีความผิดปกติทางระบบประสาท อาจเป็นโรคหัวใจแต่กำเนิด เพราะนิโคตินจากบุหรี่จะทำให้เส้นเลือดบริเวณรกขดตัว และก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ จะทำให้ออกซิเจนที่ไปเลี้ยงลูกน้อยของคุณแม่เนี่ยลดลง ลูกน้อยของคุณแม่ก็จะได้รับทั้งเลือดและออกซิเจนน้อยกว่าปกติ ทำให้สมองได้รับการพัฒนาช้ากว่าปกตินะคะ ดังนั้นเมื่อเราเห็นว่าบุหรี่เนี่ยเป็นอันตรายมากเลยนะคะ ทั้งจากตัวคุณแม่เองและก็ตัวทารก ดังนั้นพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ตัวคุณแม่ก็ต้องไม่สูบบุหรี่ หรือหากมีคนในครอบครัวสูบบุหรี่ เวลาที่เขาสูบ คุณแม่ต้องพยายามหลีกหนีห่างให้ไกลค่ะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ